เดี๋ยวไอ้ปืนม้วนมาอย่างนี้เหรอเพื่อนมึงม้วนมาอย่างนี้กูก็ไปสุดเลยละกันครับผมไปสุดเลยหลบช็อตอย่างสวยงาม หล่อไปไหมอ่ะเอามาเด็มาเด็ลำมาเด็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 เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าคือดับแดงแป๊บ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า mega kill mega mega ยัง โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเค คนเรามีความฝัน ผมเองก็มีความฝันผมอยากจะเป็นเสาหลักวารีแต่ตอนนี้ ผมเป็นเพียงแค่นักล่าอสูรฝึกหัด เพราะงั้นเรามาฝึกวิชาเพลงดาบกันครับทุกคน ตอนนี้กล้องที่ถ่ายผมอยู่ได้แตกไปแล้ว เสียเงินซื้อกล้องเป็นแสนเลยครับแล้วเดี๋ยวต้องไปเสียเงินสุ่มเกลือทันจิโร่อีกแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อหนทางการเป็นเสาหลักวารีของเรามา Feel the Sun ฮ่าหนทางของนักล่าอสูรตัวตึงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วมาครับทุกคนสำหรับตัวละครใหม่หยานยานเยี่ยนชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเห็นแต่ละคนเรียกไม่เหมือนกันเลยครับผมโอเคสำหรับหยานนะครับจะมี stack อยู่2 stack ใน stack ที่ 2 ถ้าเกิดเราใช้ skill 1มันก็จะเป็น stack สีฟ้าครับจะทำให้พี่หยานของเราตีธรรมดาแล้วกระโดดจิ้มหัวแบบนี้ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น stack ที่ 2 ของ skill 2มันจะเป็นสีส้มครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ stack ที่ 2จะเป็นสีส้มปุ๊บแบบนี้ครับ พอเราใช้เสร็จมันก็จะพุ่งได้อีกทีนึงอย่างนี้เลยก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครใหม่หยานเหยียนเยี่ยนเยี่ยวน่าจะถูกสักชื่อหนึ่งแหละได้ ulti แล้วจะบวกไหนมาล่ะเพื่อนไปบวกกันเลยดีกว่า มาคิกซี่พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้องส่งไปก่อนแล้วก็1แล้วก็2 1ไปโอ้โหบอกเลยว่าหมดดงหมดดงครับหมดดงครับอ้าวอาญา ไม่มีคนขี่หัวแล้วหรอคะอุนเธอมาสิจ้า ยังไงยังไงสัตว์มาหน่อยนาตาย่า สวยครับนาตาเย่ flicker หนีไปก่อนเลยกลัวตายจัด
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ว่าไงลิงลองมาล่ะกระโดดจิ้มหัวไปหนึ่งทีกด recovery โอเค แตกไป2เฮ้ยคิกซี่เอาไงอ่ะเพื่อน ใช้ skill ไปแล้วเหรอก็สวยดิครับปากปากมาดิครับมาดิครับหลบช่องแล้วกันหนึ่งทีแล้วก็ combo ต่อรัวๆ combo ต่อรัวๆแตกไปแตกดีว่าโอเค ไหวนะไหวนะ ulti ยัดหน้าไปเลยครับผมนี่นักล่าอสูรฝึกหัดจริงหรือเปล่าทำไมมันตึงเงี้ยทุกคนมันตึงไปมุยมาดีจริงๆแล้วต้นเกมหยานไม่ค่อยโหดนะครับจะต้องใช้เลเวลหน่อยสำหรับตัวละครตัวนี้แต่พอดีเรามีอาญาต้นเกมเราเลยดุดันครับถ้าไม่มีอาญาต้องเล่นใจเย็นหน่อยนี่นะครับเก็บ stack ไว้เผื่อได้ใช้ตอนบวก ถ้า2หลบ damage ได้นะครับแบบเมื่อกี้ ขอบคุณ <laughs> บวกได้แบบนี้ไปเลยไปสุดไปสุดครับมาเลยครับไอ้หนุ่มมาเลยครับไอ้หนุ่ม ulti ไปเลยครับปุ้ง ulti กระแทกหน้าไป2ตัวแล้วก็ลำยับลำยับครับผม ถ้าสองโลบ คิกซี่มันล่อมันล่อเพื่อนมันล่อครับมันล่อครับ โอเครอดอยู่ <laughs> วิมาลอดมันจะมาทุกคน ไม่น่าไหวนะ เลือดไม่น่าพอครับ หนีกันดีกว่า ไปแล้วจู้เหมือนหนทางการเป็นเสาหลักวารีของเราจะไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้เป็นเสาหลักวารีหรือเสาหลักทะเลเพราะตอนส่ง skill เราต้องเกลือแน่ๆเลยครับเพื่อนๆขอให้อย่าเกลือมากนะไม่อยากเป็นเสาหลักทะเลขอเป็นเสาหลักวารีเถอะคิกซี่ไม่เนียนนะคิกซี่ โอเคคิกซี่ตายแล้วแบบเนี้ยถ้าหนึ่งเอา stack ก่อนเลยครับจะได้พุ่งได้2ที พี่มาแล้วคิกซี่ปากสองปาก ulti ลำแบบโกโก้ปุ้งปัง combo แตกครับ solo queue ย่าบอกมีกูด้วยโซโล่บ้านมึงสิ เวล8แล้วเริ่มตึงนะตัวนี้ยิ่ง up มันติดได้หลายขั้นยิ่งโหดมันจะรำได้นานขึ้นเรื่อยๆมีใครอยากลองไหมอย่าให้มี stack ศูนย์ครับเลี้ยง stack เอาไว้เฮ้ยมาหลอด มาหลอดไม่น่ารอดแล้วครับฝันดีน้อง ฝันดีน้องถ้าสองตบถ้าสองตบ ulti ไปเลยมา ulti ยัดหน้ามาหลอดแล้วก็ combo แตก ลิงมาครับลิงมาครับ
Now, the others must be.
อุ้ยมาเลยจ๋าพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้องมาเลย อาญาขี้หัวเหรอมาดีมาดีอุ่นนายกับอุ่นเธอใครจะโหดกว่ากันมาดีมาดีตบยับตบยับครับผม ลงมาลงมา มามาแตกโอเค double kill ท่าหนึ่งท่าสองไปแล้วก็ท่าสองลงไปทีหนึ่งก็มาดิครับสลักพิโลแล้ว เหมือนล่อครับมาดิ ulti ผมมีนะผมมี ulti นะได้เล่นครับ แบบนี้ได้เล่นครับผมได้เล่นครับผมได้เล่นครับได้เล่นครับมาเด้วะ มาเด้ โอ้ถ้าเรายืนได้นานกว่านี้อีกสัก 0.5 วิเราจะยืน act แบบเท่ๆท่ามกลางศพศัตรูเลยนะครับศพของเหล่าอสูรร้าย สำหรับหยาดเป็นตัวที่ต้องใช้ลด cooldown เยอะมากๆนะครับมันจะได้รำได้แบบเฟี้ยวๆนานๆรัวๆ มาหลอด โอเค ลองหน่อยไหมอ่ะ อยากในป้อมว่ะอยากในป้อมว่ะก็มาดิครับในป้อมแล้วไงเฮ้ยตึงไปมุย โอเคปาดมา ปาดมาเพื่อโกหกพิ้วไปไหมไกลชั้นแนวทั้งป้อมทั้งปาดก็หลบได้หมด ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่นักล่าอสูรฝึกหัดแล้วว่าที่เสาหลักทะเลวารีครับผม
This is not what I want.
อสูรตัวไหนแค่ผมไหมผมได้กลิ่นแม้แต่นิดนึงผมก็จะใส่สุดนะครับ เหมือนหล่อการกินเหมือนหล่อ เพิ่งเตือนไปนะเพิ่งเตือนไปนะ สวัสดีลิงน้อย ลิงน้อยเอาหน่อยไหมลิง มาเพื่อน มาตี dark กันหน่อยอาจารย์อุโรโกะดากิซากอนจิก็บอกว่าถ้าเกมนี้ผม kill ได้ถึง20ตัวจะรับผมเป็นศิษย์นะครับเพราะงั้นเราต้องทำให้ได้ครับทุกคนเพื่อที่จะเป็นเสาหลักวารีความใฝ่ฝันของนักล่าอสูรตัวน้อยคนนี้
Uncultured
อยาก1 รุม 4ว่ะ เพื่อนๆว่า จะเป็นยังไง มึงยิงกูอ่ะเพื่อน ชิบหายแล้ว <laughs> ผิดท่าผิดท่าเฮ้ยมาช็อกมาก็มาดิครับก็มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนแตกไปโดนแตกท่าหนึ่งปานวารีไป จุ๊บเดี๋ยวนี้ปรับใหม่นะครับมีเวลา buff บอกด้วยเวลาเกิดของ buff ฝั่งตรงข้ามก็ยังมีอ่ะมีใครอยู่ไหม เฮ้ยเราไปปิดบนกัน เดี๋ยวไอ้ปืนม้วนมาอย่างนี้เหรอเพื่อนมึงม้วนมาอย่างนี้กูก็ไปสุดเลยละกันครับผมไปสุดเลยหลบช็อตอย่างสวยงาม หล่อไปไหมอ่ะ สกอร์คนสวย1-5 ตัวเอามาเด็มาเด็ลำมาเด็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 เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าคือดับแดงแป๊บ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า mega kill mega mega ยัง โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเคโอ้โหอายาแย่งผมบน mega kill เลยครับนอนๆอายาตัวนี้ไม่รับเป็นลูกศิษย์นะครับมาแย่ง mega kill ว่าที่เสาหลักอย่างเรายอมครับ sorry sorry ขอโทษนะอสูรไวโอเลตพี่จะเป็นต้องทำจริงๆเดี๋ยวอาจารย์อุโรดากิไม่รับพี่ เข้าแก๊งเอ้ยไม่รับพี่เป็นลูกศิษย์พอบนคลิปเข้า เฮ้ยลิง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  มีอาญาเราซ่าเหรอเพื่อนมีอาญาเราซ่าเหรอมึงมาดีเก็บ2ไป ขอโอกาสในการแก้มือเก็บ mega kill เข้าไปแล้วครับไอ้ channel เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับอาญาเอาไปแดงอยู่แล้ว มาเด็กรับยับโอ้โหนึกว่าฟอเรนติโน GG bro เอ้ยทำไมไป warp ใส่เขาอ่ะอุ้ย warp ใส่เขาแบบนี้กดยอมแพ้ดีไหมครับทุกคนกดยอมแพ้ดีไหม กดยอมแพ้ดีไหมหมั่นไส้ทีมกูออกเฉยๆเอ้าใครออกอ่ะมาเด้เปิดมาเด้16 kill แล้วอีก4ตัวเท่านั้นต้อง20 kill อ่ะทุกคน เพื่อที่ให้อาจารย์ยอมรับในตัวเรา ulti ตัวไปท่าหนึ่งป้าป้ามาเด้ ไม่อยากเสียกอเกิดครับอีก3 kill ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อย ตีตี
To see more.
อะไรอะคุยอะไรกันงงครับนักล่าอสูรฝึกหัดงงครับอีก3คิวครับอาจารย์อุโรโกะดากิจะได้รับเราเป็นศิษย์สักทีเอ้ามาดิเพื่อนมาดิโอเคว่าช็อตนี้โยนครับผมแต่ว่ากายหงิดมันสวนเนี่ยกายหงิดมันสวนนะครับมาเด้มาเด้ซอยยับใครยิงผมใครยิงผมมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ ulti มาเด้20 kill ยังหล่อเท่แล้วไปต่อด้วย จบเลยละกันเจ้าลิงน้อย พี่ไม่อยากทำลิงพอดีว่าพี่จัดแต่อสูรร้าย20 kill พอดีเลยครับเหมือนเราจะได้เข้าสำนักวารีแล้วว่ะ ผู้สืบทอดปราณวารี มาแล้วครับเหลือขั้นตอนสุดท้าย รอสุ่ม skin ทันจิโร่เจอกันครับ อย่าเกลือนะกลัวว่ะ